อุ้ยทำไมผมนุ่มจังอันนี้ผมจริงเลยเหรอคะพี่
ใช่ค่ะผมจริง อันนี้จะเป็นผมเส้นเล็ก พี่หาเห็นลักษณะผมน้องแล้วอะจะต่อแบบเคราตินพาวเดอร์ให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นขนนกขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะดูพองเกินไป จะเสร็จทรงยาก จะดูแลเองยาก
โอ้ยสวยมากสวยทุกสีเลยเลือกไม่ถูกจะต้องเป็นแบบสีไหนดีนะ
อันนี้หนูอยากจะได้เทรนด์ประมาณไหนอย่างที่ชอบอะค่ะ
แบบหนูอยากได้แบบว่าละตินแบบฝอๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ช่วยแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะเพราะสีสวยทุกสีเลยหนูเลือกไม่ถูกเลย
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ให้ ความยาวของผมอยากได้ยาวประมาณไหนคะ
ได้ยาวแบบว่าประมาณเอวค่ะแล้วก็เผื่อเวลาทำฟาร่าอะไรเงี้ยก็ได้สั้นขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณนี้ค่ะ
อ๋อโอเค ถ้าประมาณเอวก็ของทางร้านเราก็ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ อันนี้ความยาว ยี่สิบห้า นิ้วของทางร้านนะคะ นี่เลย อันนี้วัดจากตลับเมตร
ค่ะ
อาจจะยาวประมาณนี้เลย
ได้เลยค่ะพี่หนูชอบ
อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราก็จะขอเทสผมก่อนเนาะว่าจะทำไฮไลท์ได้ระดับไหน เสร็จแล้วนะคะ จากน้องผมดำ แล้วก็ยอมสีดำด้วยใช่ไหมคะ เล่าหน่อยสิ
ก็คือผมเมย์นะคะ เป็นคนผมสั้น แล้วก็เมย์ย้อมสีดำมาด้วย
อืม
แต่ก็คือพี่ถาเสกให้แบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
Amazing มากทุกคนเสกผมสวย ผมยาว ผมสุขภาพดี
อือหือ
ปลื้มมากค่ะ ชอบมาก
ผมต่อสีก็ต้องเหมือนกับผมจริงด้วยเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ
แต่ว่าทาราก็ทำให้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ใครสนใจก็ทำตามน้องได้นะคะ
ใช่ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันต้องมา เข้าแล้วออกไม่ได้
รู้สึกยังไงบ้างคะในการต่อผมครั้งนี้
เออน่าจะเข้าวงการต่อผมตั้งนานแล้วค่ะ น่าจะรู้จักพี่หาตั้งนานแล้วด้วย
<laughs> อย่าลืมไปติดตามน้องบนเวทีมิสแกรนด์
มิสแกรนด์พังงาค่ะ ชื่อเมรีค่ะ รัศลินเมธาสุนทรีพงศ์ค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์พังงาค่ะ
โอ้โห
อย่าลืมมาเชียร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาใช้บริการพี่ถานะคะ ก็คือเรื่องผมก็ไว้ใจได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเค แล้วเจอกันนะคะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย